โอเค ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมเลยดีกว่านะครับผมนะ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆจะยังไม่ลืมผมกันนะฮะ <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่แบบว่าหายไป 10 วันเลยอะ <laughs> นะครับผม 10 กว่าวันเลยเห็นจะได้นะครับผมนะ ก็แน่นอนเนาะ ก็ทำงานอยู่ยุ่งอยู่นะครับผม ก็เลยไม่มีเวลาว่างทำคลิปนะครับผม ก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับผม ขอโทษ sorry ด้วยนะครับผม โอเคแล้วตามนี้นะครับผมนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโคลาโบสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผม โคลาโบเดือนหน้านะครับผม เดือนธันวาคมเนาะ เดี๋ยวพูดเรื่องนี้เล็กน้อยแล้วกันนะครับผม เห็นแบบว่าพูดกันเต็ม เฟซบุ๊กเลยนะครับผม ทั้งเพจทางการนะครับผมนะ แล้วก็เพจนั่นเพจนี่นะครับผม พูดกันโอ้โหใบ้กันโอ้โห พากันทายกันโอ้เยอะมากนะครับผม ฉีกแหวกแนวก็มีนะ เรื่องโดเรมอนดราก้อนบอลอะไรก็ว่าไป <laughs> นะครับผม <laughs> อันนั้นก็แปลกเหมือนกันนะว่ามันมาได้ยังไงนะครับผม หรือว่ามันเป็นแนวแบบ ต่อสู้แฟนตาซีอะไรอย่างนี้เหรอ <laughs> ไม่รู้ <laughs> เห็นแบบว่ามันมีอันนี้ด้วยนะครับผม คำใบ้จากเพจทางการมาด้วยนะครับผม เป็นรูปภาพนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะฮะ อันนี้มันก็ขึ้นมาให้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็รูปนี้มาตอนวันอาทิตย์นะครับผม วันที่ 28 ใช่ไหม โอเค ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ 28 ดิ 26 ขออภัยนะครับผม เดี๋ยวรูปถัดไปก็จะมาอีกนะครับผม ก็เป็น พรุ่งนี้นะครับผม น่าจะเป็นตอน 4 โมงเช้าเหมือนเดิมนะครับผม หรือไม่ก็เร็วกว่านั้นนะฮะ จะมาใบ้อีกรอบหนึ่งนะครับผม สำหรับเพจทางการก็คือจะเป็นรูปอะไรต่อก็ไม่รู้นะ <laughs> รูปแรกเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันตีความหมายความว่ายังไงนะ เป็นรูปแสงสว่าง เป็นรูปเหมือนกาแล็กซี่เรียงแสงสีฟ้าอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะ มันหมายความว่ายังไงนะครับผม เดี๋ยวต้องรอให้ทางเพจทางการเนี่ยเอามารูปมาอีกหนึ่งรูป น่าจะ พอเข้าใจได้นะครับผม แล้วก็มาตีความกับโดยที่เขาใบ้มาจากไลฟ์สดจาก stream นะผมครั้งที่แล้วเนาะ ที่มาใบ้ให้ เราดูเราทายนะครับผม ก็ข้อแรกจะมีการต่อสู้แฟนตาซีนะครับผม ข้อที่2ก็จะมี อันนี้คือคำใบ้ของเดือนหน้านะ เดือนธันวาคมนะครับผม มีแบบว่าหาดูได้หลายแพลตฟอร์มตามสตรีมมิ่งของในไทยนะครับผม แล้วก็ อันที่3นะมีสัตว์เลี้ยงประจำกลุ่ม สัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มเนี่ยอาจจะเป็นแบบพวกสัตว์เลี้ยงแบบพวกตัวอื่นก็ได้นะ พวกเทพพวกอะไรที่มันแบบว่ามีปีกแล้วน้อยๆอะไรเงี้ย เป็นตัวตนน้อยๆที่เดินตามอะไรเงี้ยนะครับผม ไม่ใช่ว่าหมาแมวอย่างเดียวนะครับผม นะ แล้วก็ มีตัวละคร ที่ใส่กระโปรงเนี่ยมากกว่า1นะครับผม ก็คือเป็นผู้หญิงมากกว่า1คน2คนแน่นอนนะครับผม ตัวละคร นะ อาจจะเป็นพวกตัวประกอบก็ได้ หรือจะเป็นพวกตัว หลักก็ได้นะครับผมที่มากกว่า1หรือ ใส่คนหนึ่งนะครับผม สำหรับกระโปรงนะส่วนข้อที่5ก็มี The Movie ด้วยนะครับผมแล้วก็ อันที่6มีแบบว่าการใช้เวทมนต์นะครับผมอันที่7ก็จะไม่มีคู่เทพอีกต่อไปอันนี้ก็ จะตัดเลยก็ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่เพื่อนๆเลยเพราะว่ามันตีความได้ยากเหมือนกันนะสำหรับผมเอามาคิดดูอีกทีมันก็มันหมายความว่าไงวะ <laughs> โคตรงงเลยนะครับผมหรือว่ามัน ไม่มีแบบว่าตัวเทพเลยเหรอสำหรับเรื่องนั้นอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ ส่วนรูป ล่าสุดที่เพจทางการเอามานี่ก็ เอามาตีความดูแล้วก็ไม่เข้าใจอยู่ดี <laughs> นะครับผมใครเข้าใจว่าเป็นเรื่องไหนก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะแต่สำหรับที่ผมคิดนะก็ คิดมาน่าจะได้ประมาณ3เรื่องนี่แหละหรือไม่ก็1เรื่อง2เรื่องหรืออาจจะมากกว่านั้นแต่ว่าผม น่าจะชี้ชัดได้ประมาณสัก2เรื่องไม่ก็3เรื่องนี่แหละ เดี๋ยวจะลองดูก่อนแล้วกันนะอันเรื่องแรกที่ผมคิดว่าน่าจะ เป็นไปได้นะก็ เซเลอร์มูนหรือเปล่าวะ <laughs> อันนี้ก็อาจจะแบบกวนๆบ้างนะแต่ก็คือแบบว่าเป็นการเดาเล่นๆเฉยๆนะไม่ใช่ว่ามาเดารู้จริงนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็จะเป็นเซเลอร์มูนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะต่อสู้แฟนตาซีก็น่า จะต่อสู้แฟนตาซีจริงนะแล้วก็มีการใช้เวทมนต์ด้วยเนาะมีอยู่นะที่ใช้เวทมนต์ยิงลำแสงอะไรเงี้ยนะครับผมมีนะ อ่ะแล้วก็หาดูได้หลายแพลตฟอร์มจริงใน Netflix ก็มีนะครับผมใน แอปสีฟ้าแอปนั้นแอปนู้นแอปนี้ก็มีนะครับผมดูได้หลายทางอยู่ ส่วนมีสัตว์เลี้ยงไหมก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับผมมีแมวนะครับผมมีแมวดำมีตัวที่อะไรนั่นแหละนะครับผมมีอยู่สัตว์เลี้ยงนะฮะแล้วก็ใส่กระโปรงเนี่ยใส่แน่นอนนะครับผมส่วนหน้ากากทัตสึโดนี่ไม่ใส่นะฮะก็ไม่มีคนใส่ด้วยนะก็ถือว่านับกันได้นะครับผมถือว่าอันนี้ก็ผ่านไปได้นะครับผม ส่วนมี The Movie ไหมมีนะครับผมมี The Movie แน่นอน มีการใช้เวทมนต์ คู่เทพอันนี้ก็ไม่รู้ตัดไปเลยแล้วกัน <laughs> ตัดปัญหาไปเลยอ่ะส่วนเรื่องที่2ผมคิดว่าเป็นเรื่อง Black Clover เนาะก็อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะแบบเป็นไปได้ยากนะครับผม คือ ผมว่ามันก็มีคนแบบว่า เรื่องของการแบบว่าดังเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะดังอยู่นะผมว่าน่าจะมีคนได้ยินบ้างอยู่นะสำหรับเรื่องนี้ ก็นั่นแหละนะอาจจะเป็น ได้ยินอยู่บ้างเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าพวกคนที่ดูอนิเมะนะสายดูอนิเมะ <laughs> พวกคนที่ ส่วนคนที่ไม่ค่อยได้ดูเนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เนาะเรื่องนี้หรือเปล่าวะอันนี้ผมอาจจะคิดไปเองนะอันนี้คือความคิดของผมนะครับผมนะใครคิดเห็นแตกต่างผม นะครับผมก็ คิดเห็นแตกต่างกันได้นะครับผม ต่อสู้แฟนตาซีไหมก็ต่อสู้แฟนตาซีนะก็ มีดูได้หลายแพลตฟอร์มไหมก็ดูได้หลายแพลตฟอร์มเหมือนกันนะสำหรับ Black Clover มี iQIYI แล้วก็มีไอ้นั้นด้วยเนาะไอ้ LINE TV แล้วก็มี Netflix หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันมันมีหรือเปล่าแต่ว่าผมไม่ได้ดูใน Netflix นะ ผมดูในไอ้นั่นอะไอ้ LINE TV แล้วก็ 2ID แล้วก็โอ้มันเยอะอะ <laughs> หลายแพลตฟอร์มจริง นะครับผม แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยเป็นนกนะครับผมแล้วก็มีการใส่กระโปรงก็มีนะครับผมมีผู้หญิงนั่นแหละใส่กระโปรงนะครับผม เดอะบูบี้ก็มีนะครับผมเวทมนต์ก็ใช้อยู่พวกเกมมัวพวก อะไรแบบนั้นแหละ ดาบเดือบพลังเวทน้ำอะไรเงี้ยมีนะครับผมคู่เทพอันนี้ก็ตัดเหมือนกันเลยไม่รู้จัก <laughs> ว่าจะตีความหมายยังไงนะครับผมอันนี้ตีความยากจริงนะ ใบก็ใบอะไรก็ไม่รู้นะครับผมทีมงานก็ได้ <laughs> อ่ะส่วนคำใบ้ที่เป็นเรืองแสงนะเกี่ยวกับเรื่อง Black Clover นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรืองแสง อะไรอ่ะเรืองแสงแบบ คือจะโดนปีศาจกินแล้วมีแสงสว่างที่เพื่อนมาช่วยอะไรงี้เหรอพูดให้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่อง Black Clover นะครับผมอ่ะผมพูดแค่2เรื่องพอแล้วกันนะก็ อาจจะเป็นเรื่องไหนเรื่องนึงตามในนี้ก็ได้นะผมก็แค่เดาเล่นๆนะก็อาจจะมีถูกอาจจะมีผิด ก็ได้นะครับผมแต่ว่าในอนาคตอาจจะมาแน่นอน นะครับผม ก็ต้องรอลุ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อนๆก็เล่นไปยาวๆนานๆไปต่อเลยนะครับผมนะไหนๆก็เล่นมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผม ผมคิดแน่นอนเลยนะครับผมว่ามันต้องมาสักเรื่องแน่นอนที่เรื่องที่เราแบบว่าชอบแล้วก็อยากให้มาจริงๆนะครับผม เรื่องที่ชอบมากๆแล้วก็เรื่องที่มันมาแล้วเนี่ยเรื่องที่อยากให้มาจริงๆเนี่ย ของผมนะมันมาที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือเรื่องของ Re:Zero นั่นเองอ่ะนั่นแหละก็เป็นเลมเอมิเลียนั่นแหละก็มาที่เรียบร้อยแล้วอีกเรื่องนึงที่ผมอยากให้มานะ ผู้กล้าโล่อันนี้ผมก็รออยู่เหมือนกันนะเรื่องนี้ผมก็รออยู่ให้มันมาสักทีนะครับผมอันนี้ถ้าถามว่ามันจะพอใบ้ได้ไหมไอพอได้ไหมเรื่อง ผู้กล้าโล่เนี่ยก็ลองรอก็ต้องรอดูก่อนอ่ะดูดิต่อสู้แฟนตาซีไหมก็แฟนตาซีอยู่ นั่นแหละค้นหาดูได้หลายแพลตฟอร์มไหมก็ดูได้หลายแพลตฟอร์มอยู่นะสำหรับเรื่อง นี้นะครับผมผู้กล้าโล่มีสัตว์เลี้ยงไหมก็จะนับเป็นสัตว์ได้เปล่าเป็นตัวของฟิโลอ่ะที่เป็นนกอ่ะน้องเด็กผู้หญิงคนนั้นแหละ อาจจะนับเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้อ่ะผมนับนะส่วนใส่ กระโปรงไหม ก็มีการใส่นะพวกตัวละครอื่นก็มีอยู่นะครับผม อาจจะเป็นพวกตัวละคร ไม่เป็นตัวละครหลักหรอกอาจจะเป็นพวกตัวละครรองๆนะครับผมมีการใส่กระโปรงอยู่แล้วก็มีดับเบิลวีไหมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีหรือเปล่าหรือว่ามีอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าน่าจะยังไม่มีน่าจะมีแค่ ภาค1ภาค2ภาค3นะครับผมแล้วก็ใช้เวทมนต์ด้วยนะครับผม แล้วก็ครูเทพนี่ผมก็ตัดเลยแล้วกันไม่รู้จะตีความหมายยังไงส่วนเรื่องของแสง ที่เขาไม่ในเพจทางการ ก็เป็นการวาร์ปไปต่างโลกหรือเปล่าที่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะก็พูดประมาณนี้พอแล้วกันโอเคพูดเรื่องของโคลาโบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของการวางแผนแล้วก็มาเก็บ Ruby กันเลยดีกว่านะครับผมว่า เก็บ Ruby เนี่ยถึง แบบว่าถึงขนาดไหนแล้วนะครับผมพร้อมที่จะไปลุยเดือนหน้าหรือยังนะครับผมเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ย สำหรับ Ruby เนี่ยต้องใช้แบบหนักหน่วงเลยทีเดียวเชียวนะครับผมตอนนี้ผมมี Ruby อยู่ประมาณ 1,600 นะครับผมสำหรับ ID หลักนะเดี๋ยวในคลิปนี้ ผมจะมาเก็บ Ruby ทั้งหมดทุก ID เลยแล้วกันแล้วก็บวกกับการวางแผนด้วยแล้วกันว่าจะ วางแผนยังไงอะไรแบบไหนยังไงดีนะครับผมโอเค ID แรกนะตัวละครผม Ranger ผมตอนนี้หน้าหลัก ตอนนี้นะครับผมหน้าล็อบบี้ตอนนี้ก็พอจะใช้งานได้ดีอยู่ก็ถ้าได้ตัวใหม่มาก็โอเคนะครับผมถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม หลักๆผมจะหาเกียร์แล้วตอนนี้นะครับผมอยากจะหาเกียร์ให้มัน แบบว่าให้มันได้แบบว่าแข็งแกร่งขึ้นนะครับผม ซึ่ง Ruby ผมก็ต้องเก็บให้มันได้มากๆเยอะๆนะครับผมเพื่อไปเปิดเกียร์คริสต์มาสอยู่แล้วเนาะครับผม <laughs> โอเคสำหรับ การวางแผนก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ ID หลัก เดี๋ยวคิดอะไรแบบไหนต่อมาก กว่านี้เดี๋ยวค่อยมาพูดกันหลังไมค์ หรืออีกคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวรับ Ruby เลยแล้วกันนะฮะสำหรับ ID หลัก จะได้มาอีกกี่เท่าไหร่อีก100นะครับผมอ่ะก็ <laughs> จบลีกทอง1นะ ก็สัปดาห์นี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าก็เป็นสัปดาห์ที่แบบว่าผมทำงานอยู่นั่นแหละก็ ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่นะครับผมก็มาได้ตีช่วง วันสองวันสุดท้ายนี่แหละแต่ก็นี่แหละทันทุเลได้ <laughs> ดันได้เท่านี้แหละนะครับผมก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมโอเคได้มาเป็น 1,700 รวมกับพวก ก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาสหรือตอนตู้กาชาเกียร์คริสต์มาสมาก็น่าจะถึง 2,000 พอดีอยู่นะครับผมก็น่าจะพอเปิดกาชาได้เยอะอยู่นะครับผมอ่ะ ก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับ ID หลักเดี๋ยวเราไปดู ID 2เลยดีกว่าว่าจะได้ Ruby กันเท่าไหร่ โอเคนะครับผมสำหรับ ID 2 ก็น่าจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับผมก็จะเน้นทุ่มเทกับหาแบบว่าเกียร์ มากๆนะครับผมเพราะว่าอยากจะพัฒนาด้วยเกียร์ละเพราะว่า Ranger ของเราแบบเนี้ยหน้ากระดานหน้าล็อบบี้ตรงนี้มันพอที่จะแบบว่าใช้งานได้ดีแล้วนะครับผมได้มาเพิ่มเติมก็ถือว่าโอเคหรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรใช้ทีมเดิมได้นะครับผม ก็เน้นหาเกียร์ก่อนโอเคตอนนี้ Ruby ผมมีอยู่ประมาณ 1,600 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปรับเลยดีกว่านะครับผมว่าจะได้มาเพิ่มเป็นอีกกี่ Ruby นะครับผม แล้วจบลีกอะไรสำหรับสัปดาห์นี้ อันนี้ได้จบลีกเพชร3ถือว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ <laughs> ก็กว่าจะขึ้นได้นั่นแหละ <laughs> เอาตรงๆ นะครับผมคือก็เล่นนานอยู่นะ สำหรับ ID นี้กว่าจะขึ้นได้นะครับผมแต่ว่ามันตีสนุกไงเพราะว่ามันมีตัว ตัวใหม่นะครับผม <laughs> เรนเจอร์ตัวใหม่ที่เราอุตส่าห์เปิดได้นะครับผมสำหรับโคลาโบรอบที่แล้วนะครับผมได้มาเพิ่มอีก120 Ruby ก็เป็น 1,700 ก็ รวมกับตรงที่ก่อนจะถึงเกียร์คริสต์มาสมา ก็น่าจะเป็นช่วงกลางเดือนสำหรับเดือนหน้าก็น่าจะถึง 2,000 กว่า Ruby ได้นะครับผมก็โอเคพอเปิดหาสำหรับแบบว่าเกียร์คริสต์มาสได้อยู่คิดว่านะครับผมเกียร์8ดาว7ดาวออกมาให้ก็ได้นะครับผมได้หมดเลยแต่ว่าถ้าดีหน่อยอยากได้เป็น8ดาวนะครับผม มาหน่อยนะมาหน่อยสำหรับเดือนหน้าสำหรับเกียร์ การวางแผนแล้วก็เก็บ Ruby เป็นประมาณนี้เลยอัปเดตอีกทีก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับ แต่ละ ID ของผม โอเคเรามาดูต่อที่ ID 3เลยดีกว่านะครับผมว่าถึงไหนแล้วนะครับผม ตอนนี้ Ruby ก็อยู่ถึง 1,300 นะครับผมก็ถือว่าก็ยังเยอะอยู่แต่ก็ยังไม่เยอะมากเท่าที่แบบว่า2 ID ที่แล้วนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร นะฮะ โอเคสำหรับ การวางแผนนะครับผมก็ยังอยากจะได้ Ranger เพิ่มเติมมาอีกอยู่นะแต่ก็ น่าจะเน้นหาเกียร์เหมือนกันคิดว่านะครับผมเพราะว่า คือ Ranger เดิมของเราเนี่ยมันก็น่าจะแบบว่าพอได้อยู่นะครับผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่ส่วน Ranger เดี๋ยวหาแบบว่าใช้แบบตัวกระชากแล้วกันนะครับผมสำหรับโคโลโบหรือไม่ก็โคตรแสงโคตรมืดนะครับผมช่วงปีใหม่หรือช่วงสิ้นเดือนสิ้นปีนะครับผม <laughs> สิ้นเดือนเลยก็ถูกนะ นั่นแหละก็ช่วงนั้นแหละนะครับผมเดี๋ยวคิดว่าน่าจะเปิดได้แหละเพราะว่าตัวกระชากเราก็มีพอได้อยู่นะครับผมเยอะอยู่นะ ก็เกือบจะถึง100กว่าตัวกระชากเลยนะครับผมสำหรับ Ruby ก็ จะถึงในส่วนของ 2,000 ไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมสำหรับ ID 3 แน่แต่ก็จะพยายามให้มันถึง1,000 2,000 ให้ได้นะครับผม แต่ก็ นั่นแหละนะโอเคเดี๋ยวไปรับ Ruby เลยดีกว่านะครับผมสำหรับการวางแผนก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคได้มาเพิ่มโอ้โหน้อยมากเลย <laughs> ได้มาเพิ่มแค่ สำหรับ80 Ruby นะครับผม จบลีก ทอง2จบได้น้อยมากนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะพยายามดันขึ้นเรื่อยๆแล้วกันสำหรับอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้นะครับผม สำหรับรอบนี้น่าจะจบให้มันได้อย่างน้อยก็ต้องทอง1เนี่ยอย่างน้อยก็ได้100 Ruby นะครับผม โอเคได้มาเพิ่มมาก็ ยัง 1,300 อยู่ <laughs> โอเค มาเดี๋ยวไปดู ID ถัดไปเลยดีกว่านะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาดู ID 4กันต่อเลยดีกว่านะครับผมการวางแผนนะฮะ โอเคสำหรับการวางแผนของผม ID 4นะครับผมก็แน่นอนนะครับผมเราได้ในส่วนของตัว Ranger เดือนนี้ได้มาแบบว่าได้แบบ ง่ายดายเลยนะครับผมก็คือเป็น Ranger ของตัวนี้เลยนะครับผมบราวน์ยมทูตนั่นเองนะครับผมแต่ก็ นั่นแหละนะ <laughs> ก็เลยทำให้ผมแบบว่ามีตั๋วกาชาเยอะเพียบมากเลยนะครับผม เดือนหน้าน่าจะได้ลุ้นแบบเพียบนะฮะนี่ <laughs> 209 ตั๋วกาชาเลยนะครับผมสำหรับ Ruby ก็ยังน้อยอยู่นะมีแค่1,000 กว่าเอง แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมารับเพิ่มอยู่นะครับผมแต่ก็คงจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะครับผม ก็เลยคิดว่า ถ้างั้น เดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะ เน้นเปิดหาโคลาโบสัก นิดนึงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเน้นหาแสงมืดมาเสริมทีมสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าทีมเนี่ยอยากจะให้มันแบบว่ามี combo แล้วเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่แบบว่าเริ่มโอเคขึ้นแล้วนะครับผมเริ่มโหดแล้วส่วนเกียร์ก็มีบ้างมีเยอะแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องการเกียร์อีกเพิ่มอยู่ดีนะครับผมซึ่งก็แน่นอนนะน่าจะพุ่งตรงเป้าหมายเหมือนกับที่ ID อื่นๆที่เราวางแผนกันไว้ก็น่าจะทุ่มเทกับเกียร์คริสต์มาสอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็จะถึง 2,000 หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็จะพยายามเก็บให้มันได้มากที่สุดก็แล้วกันนะสำหรับ ID 4นะครับผมก็ถ้าถามว่าทำไมมันเก็บได้น้อยจังก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะก็ต้องตอบประมาณนี้เลย ไม่ว่างนะครับผม <laughs> ช่วงกลางเดือนคือไม่ว่างจริงนะครับผมช่วง10 วันที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับผม มันไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมไม่ค่อยได้ตี PVP เลย มัน10 วันเนี่ยมันก็2 สัปดาห์ใช่ไหมล่ะมันก็ขาดการแบบว่าได้เยอะ2 สัปดาห์ตามที่จริงต้องได้ประมาณอย่างน้อยก็ต้อง100 กว่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Ruby นะโอเคป่ะเดี๋ยวเรารับ Ruby เลยดีกว่านะฮะสำหรับ ID ที่ 4 ที่เรา อยากจะให้มันแข็งแกร่งขึ้นโดยที่มันแบบว่ามี combo นะโอเคเราได้มาเพิ่มแบบว่า เป็นอีก100 Ruby นะครับผมเป็น 1,100 Ruby เป็น 1,100 Ruby แล้วนะครับผม ก็อีกนิดหน่อยก็จะเป็น 1,200 นะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปหาเพิ่มเติมเอาละกันนะครับผมอาจจะแบบ เลื่อนเลเวลหรือไม่ก็ หาพวกตีเป็น master ให้มันเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ย รับ5 Ruby เอา ก็พอได้อยู่นะครับผมโอเคสำหรับ ID 4ประมาณนี้แล้วกัน โอเครับตัวกระชายอีกโอ้โหได้ตัวกระชายโคตรเยอะเลยคือเดือนนี้แจกตัวกระชายเยอะมากนะครับผมสุดยอดจริง นะครับผมทั้งมีเกียร์แจกฟรีด้วยนะครับผมเป็นเกียร์ฮาโลวีนนะครับผมโอเค ไปดู ID ถัดไปดีกว่า โอเคสำหรับ ID 5 นะครับผมการวางแผนของผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทุ่มเทหา Ranger โคลาโบสักหน่อยกันละกันเพราะว่าอะไรหรอ แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม <laughs> คือเรื่องของเรื่องนะครับผมมันแบบว่าเอาแฝงติดคีนะครับผมตีติดคีของเรมเอมิเลียเนี่ยออกเรียบร้อยแล้ว ID 5 ของผมเลยแบบว่ากากลงเห็นจะได้นะครับผมเห็นได้ชัดมากเลย นั่นแหละผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวหาเดือนหน้าเนี่ยโคลาโบเรนเจอร์เนี่ยให้มันได้แข็งแกร่งขึ้นหน่อยก็ได้ก็ยิ่งดีนะครับผม ก็เลยแบบเน้นทุ่มเทแบบหาโคโลน่าจะโอเคสุดละ ส่วนเกียร์เดี๋ยวเราค่อยหาแบบทยอยทยอยไปเรื่อยๆช่วงของเวลาเดือนนั่นแหละนะครับผมเดือนหน้านั่นแหละเดี๋ยวมันแบบว่าครบถึง200เดี๋ยวเราค่อยแบบว่าเปิดหารอบนึงสำหรับเกียร์คริสต์มาสนะครับผมเอาเป็น5ดาว6ดาวออกให้ผมหน่อยก็ได้นะครับผมสำหรับเกียร์กระดิ่งเยอะๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมแล้วก็เกียร์อาวุธนะครับผมแต่ถ้าดีเลยก็น่าจะเป็นพวก8ดาวเลยนะครับผม ก็หวังไว้สูงก่อนเนาะสำหรับ ID 5 ของเรานั่นเองก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการวางแผนนะครับผมเพราะว่ามันต้องหาเพิ่มเติมจริงแหละเพราะว่ามันโดน nerf แล้วนะครับผมมัน ใช้งานไม่ค่อยได้ดีแล้วนะครับผม แต่ถ้าไม่ได้จริงก็น่าจะได้ปั้นพวกตัว ranger เก่าๆเนาะ ที่เราแบบว่าเคยเปิดได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรับ ruby ต่อนะฮะ จบลีกเท่าไหร่เอ่ยน่าจะจบไม่สูงอยู่แล้วล่ะนะครับผมเพราะว่ามันเล่นไม่ทันนะครับผมไม่มีเวลาโอ้โหจบได้แค่ ทอง2นะได้แค่60 ruby โอเคไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้นะครับผมเป็น300 ruby พอดีเห็นไหมก็เปิดได้1รอบพอดีนะครับผมสำหรับ วันที่30เดือนนี้นะครับผม ก็จะแบบว่ามีตู้เพิ่มโอกาสมาพอดีเลยเนาะสำหรับโคโลโบเรเจอร์ก็แน่นอนนะเดี๋ยวเราจะเปิดหาดูนะครับผมช่วงเวลา4ทุ่มนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะฮะ สำหรับ ID 5 นั่นเอง โอเคนะครับผมส่วน ID 6 ของเรา ID พิเศษของเราเนี่ยเดี๋ยวเราก็น่าจะแบบว่าลักษณะคล้ายๆเหมือน ID 5 เลยดีกว่านะครับผมก็จะเน้นหาในส่วนของตัวโคลาโบ นะครับผมหา ranger ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาหาในส่วนของเกียร์คริสต์มาสทีหลังนะครับผมก็ช่วง มันเพิ่มโอกาสมาแรกๆเนาะช่วง วันที่30นะครับผมช่วงเวลา4ทุ่มก็จะเปิด1รอบนะครับผมเพิ่มโอกาสเนาะตัวคู่เทพนะครับผม ได้ไม่ได้ยังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็อาจจะมาปั้นในส่วนของทาเคมิจินะครับผมตัวเก่าหรือไม่ก็เก็บในส่วนของกบดำไว้นะครับผม แล้วก็ ช่วงเดือนนั้นน่ะก็หาเก็บ ruby ให้มันครบ200 ruby แล้วก็ ค่อยมาหาเปิดเกียร์คริสต์มาสสักรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อให้มันแบบว่าได้ลุ้นเกียร์กระดิ่งสัก3ชิ้นไม่ก็2ชิ้นหรือถ้าให้ดีหน่อยก็เอาไปเก็บ8ดาวให้เลยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมก็ต้องหวังสูงไว้ก่อนเนาะสำหรับ ID แบบนี้นะครับผมก็ต้องพัฒนาทั้ง2ด้านเลยนะครับผม แต่ก็หลักๆเดี๋ยวเราก็ ต้องเน้น ในส่วนของโคลาโบก่อนในส่วนของ ranger ก่อนนะถ้าเป็นแบบว่า ลักษณะทีมเป็นแบบนี้อยู่นะครับผมนะสำหรับ ID นี่นะ ID 6 นะครับผม อ่ะก็ในการวางแผนในการมาเก็บ ruby อัปเดต ในส่วนของแต่ละ ID ของผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เรื่องของการพูดถึงคำใบ้โคลาโบเนาะแล้วก็ไอรูปของ เพจทางการด้วยอันนั้นก็ชวนงงเหลือเกินนะครับผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะสำหรับผมแต่คนอื่นอาจจะรู้เรื่องก็ได้นะครับผมก็ ถ้าใครรู้เรื่องเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะฮะ <laughs> จะเกรียนๆเลยก็ได้นะครับผมหรือจะว่ายังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆทุกคนเลยเนาะว่าความคิดเห็นเพื่อนๆเป็นแบบว่าแบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
Following the light that sets me free.